ค่ะเอาละค่ะ มาต่อนะคะ หลังจากเมื่อกี้เราไปเที่ยวโปรไฟล์ของพวกเรามากันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้นะคะเราจะเริ่มช้อปปิ้งแล้วนะ หรือเราจะเริ่มแชร์สินค้าแล้วนะ มาดูนะคะ วิธีการสร้างรายได้ก็คือ ปกติเมื่อกี้เราจะอยู่หน้าโปรไฟล์ เราก็จะกดมาที่ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะคะ วิธีการออกจากโปรไฟล์ก็คือมาปุ่มนี้เหมือนเดิมแล้วมากดคำว่าหน้าหลักนะคะ จากนั้นมันก็จะมาขึ้นที่หน้าหลักของเรา เลื่อนลงข้างล่างเลยค่ะ เห็นไหมจะมีหลายๆเว็บเลยนะคะคราวนี้เราอยากขายเว็บไหนล่ะ เราอยากขายสินค้าเว็บไหนเราไปที่นั่นเลยนะคะอ่ะพี่น้องทดสอบนะคะ ไปที่ Lazada แต่ก่อนอื่นที่เราจะแชร์ของ Lazada ได้นะคะ เราจะต้องโหลดแอป Lazada น่ะเข้ามาอยู่ในมือถือของเราก่อนนะคะ มันจะได้ง่ายนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เข้าระบบด้วยเว็บพันล้านตามตามขั้นตอนที่พี่น้องสอนเลย จากนั้นก็มาที่นี่นะคะ กด Lazada แล้วมากดช็อปเลยค่ะ พอมากดช็อปเลยเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้ามาที่ลิงก์ของ Lazada นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูเลยค่ะ เอ๊ะอยากขายอะไรล่ะนะคะ วันนี้อยากขายอะไรดี เลือกเอาค่ะ อ่า อ่า ดูซิพี่น้องเอาพวกเครื่องชงกาแฟใช่ไหมเนี่ย ดูนะคะ อ่า เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ของ Lazada Mall นะคะ ดูซิอยากขายอะไรดีเนาะ อ่า พี่น้องก็เลือกเอานะคะ อ่า เกิดอยากขายหม้อหุงข้าว หม้อทอด ตอนนี้หม้อทอดกำลังมาแรงนะคะ พี่น้องก็คลิกไปที่รูปเลย จากนั้นนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาร้านนี้นะคะ ของออโต้หม้อทอดรุ่นนั้นรุ่นนี้ เสร็จปุ๊บเราดูราคาแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราขายได้แน่ กดแชร์ค่ะ ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆรูปหัวใจนะคะ กดแชร์ปุ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเห็นไหมคะ มี Facebook มี ไลน์ Instagram หรือ Messenger เราอยากจะส่งไปทางไหนล่ะ สมมติไป Facebook เราก็กดไปที่ Facebook นะคะ พอกดไป Facebook มันจะเด้งมา Facebook เราทันทีเลย จากนั้นเราก็พิมพ์เชิญชวนเลยค่ะ นะคะ หม้อพังแล้ว ต้องการซื้อหม้อใหม่ นะ อะไรประมาณนี้ ต้องการ หม้อทอดไร้น้ำมัน อะไรประมาณนี้ เราก็พิมพ์ไปนะคะ จากนั้นก็กดโพสต์ค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ สินค้าตัวนี้ก็จะไปอยู่ที่หน้า Facebook ของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้ามีใครนะคะที่เขาสนใจแล้วเขาคลิกเข้ามาดู พอดูอะไรเสร็จปุ๊บเขาสั่งซื้อค่ะ เราได้เงินด้วย แล้วรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เราแชร์ออกจากลิงก์ของเราเอง ไม่ต้องแบ่งใครเลยค่ะ รับคนเดียวเต็มๆเลยค่ะนะคะ เงินเข้าร้อยหนึ่งก็ได้ร้อยหนึ่ง เงินเข้าห้าสิบบาทก็ได้ห้าสิบบาท เงินเข้าสิบบาทก็ได้สิบบาท เพราะว่ามันเป็นลิงก์ที่เราแชร์ออกไปเองค่ะ ไม่ต้องไปมีส่วนแบ่งให้กับ เอ่อ เหมือนเมื่อกี้นะคะ ของการแชร์ลิงก์ที่เขาซื้อสินค้านะคะ อ่า ย้อนกลับ ย้อนกลับ ไปขายที่ไหนต่อดี อ่า สมมตินะคะ พี่น้องจะออกจาก Lazada แล้ว พี่น้องจะออกจาก Lazada ปิดแอปพลิเคชัน อ่า แล้วก็ปิดตรงนี้ จากนั้นสมมุติพี่น้องอยาก อยากขายของ อันนี้ดีกว่าท่องเที่ยว Klook อ่า นะคะ Klook Klook ใช่ไหม เขาอ่านว่า Klook จากนั้นเราก็กดช็อปเลย เหมือนกันเลย ไปทางคล้ายๆกันเลย เราอยากไปเที่ยวที่ไหนเราก็นั่งดูเลยค่ะ นะคะ ดูกิจกรรมในกรุงเทพ หรือว่าจะไปที่ไหนเขาก็จะมีบอกจุดหมายปลายทาง จะไปที่ไหนกดไปเลือกเอาสิคะ สมมตินะ เราจะเอาไป อ๋อ อันนี้จะเป็นต่างประเทศ ใต้นี่ไง เขาจะมีหมดเลยเห็นไหมคะ สมมติเราอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะ เราไปหาสิ ไปหาที่ไหนน่าเที่ยว เอาไปฮอกไกโดกันดีกว่า ไม่รู้มีอะไรน่าเที่ยวหรือเปล่า กดไปฮอกไกโด อ่า ลอง อ่า นี่ไงคะ มันก็จะขึ้นมาแล้ว เราอยากไปที่ไหนล่ะ แหล่งท่องเที่ยว อ่า เห็นไหมคะ อู้ย อยากขายแพ็กเกจอะไรขายสิคะ คราวนี้ ขายโลดนะคะ ขายดีสุด ทมฮอกไกโดนี้ อ่ะ ไปกดเลยค่ะ กดไปปุ๊บ อ่า มันก็จะมาหน้านี้แล้วค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็ กดแชร์ เราอย่าจองเองนะ เราแชร์ค่ะ กดปุ่มแชร์ สัญลักษณ์รูปแชร์อยู่ด้านบน อ่ะ กดแชร์ แชร์ไปที่ไหน แชร์ไปฟีดข่าวของเรา อ่ะ ไป อ่ะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ แชร์ไปที่ไหนก็แล้วแต่เราเลย จากนั้นก็ไปพิมพ์เชิญชวนค่ะ ไปเที่ยวฮอกไกโดกันดีกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็โพสต์ไป แค่เขาซื้อแพ็กเกจ แค่เขาจองแพ็กเกจ มีการชำระเงินเข้าไป เราก็ได้เงินแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่ยากเลย ช่องทางหารายได้กับอินดีมมีเยอะมากนะคะ แค่นี้ก่อนนะ